ตลกชื่อดังกินนอนกลางน้ำท่วม บอกตรงๆแบบไม่อาย ตอนนี้หมดเนื้อหมดตัว เป็นอีกคนที่หลายคนพอได้ยินชื่อมาบ้างแล้วสำหรับตู่ตาหวานเชิญยิ้ม หลังก่อนหน้านี้ได้ออกมาเปิดใจ หลังเจอมรสุมหนักในชีวิต ต้องบอกว่าล่าสุดวอนขอความช่วยเหลือตลกชื่อดัง ตู่ตาหวานเชิญยิ้ม หลังกินนอนกลางน้ำท่วม ก่อนบอกตรงๆแบบไม่อาย ตอนนี้ถึงกับหมดเนื้อหมดตัว โดยตู่ตาหวานได้เปิดใจกับทีมงาน ล่าสุดว่าน้ำเพิ่มขึ้นสองเมตร ลงจากบ้านต้องลอยคอไปหาซื้อเสบียงอาหารครับ บางทีก็มีคนมาแจก แต่เขาไม่รู้ว่าเราอยู่กันกี่คน เขาก็แขวนไว้ที่ศาลา ข้าวกล่องน้ำขวด เพราะบ้านอยู่ห่างถนน สิบสาม เมตร ตอนนี้อยู่บนบ้าน สี่ คน คนแก่ สาม คน และหมาแมวอีก สิบ ตัว ล่าสุดน้ำเอ่อถึงถนนเลย เงินที่จะซื้ออาหารก็ไม่มีแล้วครับ ทำอะไรไม่ได้เลย ลงทุนจากปลาไว้ร่วม สองหมื่น พายุมาโดยไม่รู้ตัว พัดไปหมด บอกตรงแบบไม่อาย ตอนนี้หมดเนื้อหมดตัว ไม่มีทุนจะต่อธุรกิจอีกแน่นอนครับ ได้แต่นั่งมอง ข้าวของลอยขึ้น เหนือน้ำท่วม สอง เมตร หมดปัญญาที่จะหาเก็บตู้เย็นทีวีเครื่องใช้ต่างๆ เสียหายหมด แล้วแต่ท่านผู้มีความเมตตาจะช่วยนะครับ อาหารหมาแมว หมาอยู่บนถนนอีก สี่ถึงห้า ตัว ให้อยู่ในศาลาครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ